โอ้ยฉันรอเวลานี้มานาน เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon Friend 7965 กันด้วยนะครับซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกมไอภาคใหม่กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมมาอยู่กับผีสตาร์คีปนั่นเองนะครับผมและคลิปนี้จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ก็ไปรับชมกันเลย โอ้มาแล้วเฮ้ยรันอะไรอะโอ้ยแดกคูล่ามาแล้ว โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยแต่มันเดินช้าไม่เป็นไร มานี่มาทางนี้เดี๋ยวเรามาดูท่ากันท่าเดินของมันกันนะฮะโอ้มันมีตั้งหลายตาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปส่องมาข้างบนกันวิ่งขึ้นมาก่อนเลยไหนอยู่ไหนนั้นมันอยู่นู้นเดี๋ยวเราวิ่งสวนมันไปนะอุ้ยเดี๋ยววิ่งสวนมันลำบาก ปล่อยแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วฟิว โอเคเราล่อมันมาได้มานะฮะไปกันต่อที่ห้องนี้มาทำการเก็บกันต่อเลยถุงที่3แล้วนะครับโอเคอันนี้ตะกี้ก็ห้องตะกี้โอเคจึ๊บถุงที่4มีไหมห้องนี้ไม่นะไม่มีนะฮะโอเคอยู่ไหมเอ่ยไปวิ่งขึ้น เก็บอายนะฮะถุงที่4วิ่ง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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคนี่ไงถุงที่5มาทางนี้เจอไหมถุงที่6เก็บอายมาไหมมาไหมตอนนี้นะฮะเหมือนมันอยู่อีกฟากหนึ่งโอเคเราออกว่ามันอยู่ในห้องที่เราวิ่งกันไปตอนวิ่งขึ้นไปตรงชั้นห้องสมุดเป็นจุดแรกนะฮะนั่งตรงเก้าอี้สิใช่หมดหนทางเราก็นั่งตรงเก้าอี้ชวบฉันมาแล้วอุ้ยไกลมาก <laughs> เนี่ยที่เรานั่งเก้าอี้อยู่แล้วก็กลับไปนั่งใหม่แต่เราต้องวิ่งขึ้นมากัน <laughs> เสียวเสียวเสียวมาแล้วฉันมาแล้วฉันรอเวลาที่นะฉันจะต้องไล่ล่านายไม่เป็นไป ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่านายจะ มาได้อุ้ยอุ้ยฉันไปก่อนละโอ้ย นายจะมาหาฉันทำไมฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ต้องการให้นายมาหาฉันและนายก็สามารถใช้เหรียญจำนวน300เหรียญนะฮะในการปลดล็อกฉันได้อุ้ย เกือบโดนไหมโดนนั่นไงโอ้ยทางนี้นะครับผมจะไม่คงจะรอดจากเจ้าสตาร์คีปนี่ให้ได้นะฮะถ้าพร้อมแล้วก็ผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมเจอถุงทั้งหมด7ถุงเลยดีกว่านะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะโอเคนะฮะทุกคนตอนนี้ก็คือผมก็เก็บได้ทั้งหมด9ถุงแล้วนะฮะทีแรกผมตั้งไว้ว่าจะเก็บไว้ทั้งหมด7ถุงนะฮะแต่พอดีว่าใช้ระยะเวลานานอยู่พอสมควรเลยเฮ้ย เจอไหมเนาะถุงที่11อยู่นี่ใจเจอแล้วโอเคสุดท้ายถุงสุดท้ายถุงสุดท้ายมันเอาซ่อนไว้ไหนอ่ะ ไม่มีมีไหมไม่มีมีไหมไม่มีโอเคมากันต่อนะตอนนี้เราต้องทำการรีบหาทางออกแล้วนะครับไปกันไปกันเดี๋ยวก่อนที่ผีสตาร์คีปจะมาจุ๊บไม่โดนไม่โดนจุ๊บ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 แล้วผ่านไปที่เรียบร้อยเยี่ยม เรียบร้อยโอ้ย รอดไปได้เหรอฉันไม่น่าพลาดเลยโอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ